ราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ล่าสุดประจำวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ มีทั้งปรับขึ้นและปรับลงไปรับชมรับฟังกันเลย ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ราคาในประเทศ จังหวัดเพชรบูรณ์ผู้ค้าท้องถิ่น ข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ แปดบาทห้าสิบสตางค์ถึง แปดบาทหกสิบสตางค์ต่อกิโลกรัม ข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ราคาโรงงานอาหารสัตว์ความชื้น สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ สิบสองบาทแปดสิบสี่สตางค์ถึง สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม ราคาส่งออก เอฟ โอ บี เป็นกิโลกรัมปรับขึ้นมาอยู่ที่ สิบสามบาทยี่สิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัม เป็นตันราคาปรับลดลงมาอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบสี่ ยู เอส ดอลลาร์ต่อตัน ราคาซื้อขายล่วงหน้าตลาดชิคาโกเป็นกิโลกรัมราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ เก้าบาทเก้าสิบเจ็ดสตางค์ต่อกิโลกรัม เป็นตันราคาปรับลงมาอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบหกจุดสี่สี่ ยู เอส ดอลลาร์ต่อตัน เป็นบูชเซนราคาปรับลงเช่นกันอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบสาม เซนต่อบูชเซนนะคะ หมายเหตุราคาโรงงานอาหารสัตว์รับซื้อเป็นราคากรุงเทพและปริมณฑลนั่นเอง ย้ำเตือนกันอีกหนึ่งครั้ง ถ้าไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการขาย ให้แจ้งสำนักงานพาณิชย์ในจังหวัดของท่าน หรือโทรสายด่วน หนึ่งห้าหกเก้า ได้เลยจ้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย